สูตรลาวพัฒนา ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู สูตรลาวพัฒนานะครับ และ รับชุด สรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับบน เก้าห้า ล่าง เก้าเจ็ด ตัวเจาะไม่เข้านะครับ เลขเด่นเลขเจ็ด มาล่างนะครับ มาดูสูตรที่แอด จะใช้ในวันนี้นะครับ สูตรใหม่นะครับ มีทั้งหมดสองสูตร มาดูในสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วย และบวกเก้าคงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกสองแต้ม ต่อด้วยบวกสองแต้มและ ต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ โดยแอด จะทำย้อนกลับไปสี่งวดนะครับ เริ่มในงวดนี้นะครับ ได้ เก้า บวกห้า บวกศูนย์และบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบสาม ได้เลขสามบวกสองแต้ม ได้ห้าบวกสองแต้ม ได้เจ็ดบวกหนึ่งแต้มได้แปด จากนั้นจะพูดตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ สามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด ห้าแปดและ เจ็ดแปดนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน แปดสาม ล่าง หกหก เข้าสามแปดตัวกลับแปดสามนะครับ มาต่อไปนะครับ มาต่อมาได้ หก บวกหก บวกแปดและบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับยี่สิบเก้า เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสามและเลขสี่นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่และ สามสี่นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน สามสี่ล่าง หนึ่งเก้า เข้าสามสี่นะครับ มาต่อไปนะครับ มาต่อมาได้ หนึ่ง บวกเก้า บวกสามและบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบสอง เลขสอง เลขสี่ เลขหกและ เลขเจ็ดนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ สองสี่ สองหก สองเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดและ หกเจ็ดนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน หกสองล่าง สี่หก เข้าสองหกตัวกลับหกสอง และสี่หกนะครับ มาต่อไปนะครับ มาต่อมาได้ สี่ บวกหก บวกหก และบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับยี่สิบห้า เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้าและ เลขศูนย์นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์และ เก้าศูนย์นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน เก้าห้า ล่าง เก้าเจ็ด เข้าห้าเก้าตัวกลับเก้าห้า และเจ็ดเก้าตัวกลับเก้าเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด ยี่สิบ สิงหาคม ของสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ เก้า บวกเจ็ด บวกเก้า และบวกเก้าของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบสี่ เลขสี่ เลขหก เลขแปดและ เลขเก้านะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ สี่หก สี่แปด สี่เก้า หกแปด หกเก้าและ แปดเก้านะครับ นี่ก็เป็น ตัวเลขของ สูตรที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ต่อไป มาดูสูตรใหม่ สูตรที่สองนะครับ ใช้หลักพันสองครั้ง บวกหลักร้อย บวกหลักหน่วย และบวกหนึ่งของที่นะครับ จากนั้น ต่อด้วยบวกหนึ่งแต้ม ต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มและต่อด้วยบวกสี่แต้มนะครับ เริ่มในวันนี้นะครับ ได้ เก้า บวกเก้า บวกห้า บวกสามและบวกหนึ่งของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดบวกหนึ่งแต้มได้แปดบวกหนึ่งแต้มได้เก้าบวกสี่แต้ม ได้สิบสาม ได้เลขสาม จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสาม แปดเก้า แปดสามและ เก้าสามนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน แปดสามล่าง หกหก เข้าแปดสามนะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ หก บวกหก บวกหก บวกสามและบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบสอง หมายเลขสอง เลขสาม เลขสี่และ เลขแปดนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ สองสาม สองสี่ สองแปด สามสี่ สามแปดและ สี่แปดนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน สามสี่ล่าง หนึ่งเก้า เข้าสามสี่นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกเก้า บวกสี่และบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบหก และเลขหก เลขเจ็ด เลขแปดและ เลขสองนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ หกเจ็ด หกแปด หกสอง เจ็ดแปด เจ็ดสองและ แปดสองนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน หกสองล่าง สี่หก เข้าหกสองนะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ สี่ บวกสี่ บวกหก บวกสองและบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเจ็ด และเลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้าและ เลขสามนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสาม แปดเก้า แปดสามและ เก้าสามนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน เก้าห้า ล่าง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าตัวกลับเก้าเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด ยี่สิบ สิงหาคม ของ สูตรที่สองนะครับ ได้ เก้า บวกเก้า บวกเจ็ด บวกห้าและบวกหนึ่งของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบเอ็ด และเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามและ เลขเจ็ดนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองสาม สองเจ็ดและ สามเจ็ดนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลข ของสูตรที่สองนะครับ และชุดรวมตัวเลข ที่ได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง สี่หก สี่แปด สี่เก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า สูตรที่สอง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองสาม สองเจ็ด และ สามเจ็ดนะครับ เลขเด่นเลขหก และ เลขเจ็ดนะครับ สามตัวบน สามหกแปด เจ็ดหกเก้า หกสองเจ็ด และ แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ รอบผล ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปดนะครับ และ รับชุดสรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ